ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัสสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัมเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายา ภิกขุสังฆัจจะ อะคะโถ จะตุนัง สุทธาวาสะกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัสสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัมพะเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปินะยะ ภะคะวาเตนุปะสังเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะคะโขตาเทวตาเสยทาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมัชชิตัง วาพาหังปะสาเลนะปะสาลิตังวาพาหังสมิเฉนะเอวะเมวะสุทธาวาเวสุเทเวสุอันตะระหิตาภะคะวะโตปุระโต ปาตุระหังสุ อะคะโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวตาวาเอกะมันตังอันถังสุเอกะมันตังทิ ทิตา <coughs> โขเอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิ ตาเยวะอปปราชิตะสังขันติอะคะโขอะปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตระ ภิกขโวสมาทะหังสุจิตตัง อันตะโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเอตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตานิอะคะโขอะปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิเฉตวาคีรังเฉตวาปะลีคัง อิน ทะลีคังโอหัญจะมะเมชาเต จะรันติสุทาวิมะลาจังกุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอะคะโขอะปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสัง เทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติอะคะโขภะคะวาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุ สังฆัสสะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มะหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา ภะวันสันติ เสยยะถาปิ มะหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาทะสาธุกัง มะนะสิกะโรทะภาสิสามีติ เอวัม ภัตเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจะโสสุ ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุปัสสามิ ยะถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คีรีคัพภะรัง ปะหิตัตตา สะมะหิตา ปุถุสีหาวะ สัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธะ วิปัสสันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยะตะวา วะเน กัปปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิสัตตะหา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อัตตัมปะมะกะโร สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสา นะทัสสะนัง อัมเปเก สะตะมัทธะขุง สะหัสสัง อัฏฐะสะตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธะสุ อัมเปเกนันตะมัทธะขุง ทิสาสัพพะภุกา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญายะ วะวิคิตวานะ จังขุมา ตะโต อามันตะยิสัตตะทา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะ ยะขา กุมมา กะปิละวัฏฐะวา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ชะสะหัสสาเหวะ ยะตา ยักขานานาตาบุญโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สาตาคิลา ติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณโณ อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อิเจเต โสภะสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณโณ อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวสามิตตาปัจจะสัตตา ยักขา นานัตตะวัณโณ อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง กุมภิโรราชะคะหิโก เวปุลละสะนิเวสะนัง ภิญโญนัง ตะสหัสสัง ยักขา ปะยิรูปะสติ กุมภิโรราชะคะหิโก โสปาคะ สมิติง วะนัง ปุริมัจจะทิสังราชา ทัตตะรัตโถปะสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายสันสิโส ปุณตปิตัสสะ ภะหะโว อินทานามามหันภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสันสิโน โมทะมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัง จัตถิทัง ราชาวิโรตัปปะสาสติ กุมภาทานัง อธิปติ มหาราชายสันสิโส ปุณตปิตัสสะ ภะหะโว อินทานามามหันภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัญชิจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสันสิโส ปุณตปิตัสสะ ภะหะโว อิทธินามามหันภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตตาราชาทิสังราชากุเวโรตัมปสาสติ ยะขานัง อธิปติ มหาราชายสันสิโส ปุณตปิตัสสะ ภะหะโว อิทธานามามหันภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสังทัตตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรุหโก ปัญชิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโร เตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทะละมานาอันทสุวะเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายากุเวทุเวทุ วิภูจะวิทุโตสหจันทโนกามโสเสโทจะ กินหุมัทุนิมัทุจะปานาโทโอปะมัตโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะทังคโพอโนราชาชโนสโค อาคูปัญจสิโขเจปะติมภะเวสุยวัจฉสาเอเตจันจะ เจนยิจันเยจะราชาโนคันตภาสหราชุภิโมทามานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนะอาทาหูนะภาหา นาคาเวสาราสหตัญชกา อัมภารัตตะลาอาคูปายาคา สหยาภิยามุนาทัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะขิ วิสุทธจักขุเวหายาสาเต วนะมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังภยันตา ทานาคราชานะมาสิสุปันโนเขมมะกาสิพุทโธ สันหหิวาเจหิอุปะระหะยันตานาคาสุปันนะสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตะโลวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัน ชามหาพิสมะอสุรา ทานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปะมหาลาโทนะโมจิสหะสตัจจะปริปุตตานังสัพเพโรเจ เวโรจะนะมะกาสันนิหิตวาภลิงเสนังลาหุปัฏฐะ ปุปาขามุงสัมมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวาโยตถาคะโมวรุณาวรุณาเทวาโสโม สยสสาสหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตาวันโนจิมันโตจิมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธามานาภิกามวิกุณังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะเทเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขะ ตานิปุลักขิตวาอาคู มันทวลาหากา วสูนังวัสสโวโสเสโถ สักโกปะคะปุรินทาโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนันนานะวันติโนอิทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนัง สมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชาลมัคคิสิขาลิวะ อลิทกาจะโลชาจะอุมมามุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัญจุตาจะอเนชกา สุเลยารุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนันนาวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตวนาวันโน ยะสันสิโนโมทามนาภิกาโมภิกุณังสมิติวนัง สมา นามหาสมานา มนุสามนุสุตตมาคิทา ปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหาลโยเทวา เยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสันสิโน ทัสเสเตทัสถากายะสัพเพนันนะปะวันดิโนอิทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามนาภิกาโมภิกุณังสมิติวนังสุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวขนาสาสหโอตาตะไคหาปาโมขะอาคูเทววิจักขนาสทามัตตา หาละคะชามิสกายสันสิโนทานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภวิ วัสติทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานานาติโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมะนา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เมขิมา เขมิยา สุตุสิตายามาทัตถกายะสันสิโน สัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูทะอาคูปรานิมิตตาทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานานา นานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมะนา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สัทเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานานะวติโนนามันวะเยนะอาขันจุเยจันเยสะทิสาสห ปวุทธชามังคีลังโอทะตินนะมะนาสวังทักเขโม คาตาลังนาคัง <coughs> จันทังวะอสิตาติยังสุพมมาปะระมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมาโร ติโสจะโสปาคาสมิติงวะนังสหัสสะพมะโลกานังสะ มหาพรหมาภิธิติ อุป ปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสันสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัญเจกวัสสวัตติโนเต สัญจมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัมเพอภิกันเต สินเทเทเวสะภุมมะเกมาระเสนาภิกามิปัจจกันหัสสะมัตถิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรเท ปริวาเลทะมาโวมุจจิตถะโกจินังอิติตันทะมหาเสโน กันหาเสนังอะ เปสยิปานินา ตะละมาหันจะสารังกัตวาเพระวังยะถาปาวุสโคเมโขธานายันโต <coughs> สวิชุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโถทัสสยังวะเน ตัญจะสัพพังอภิญญายะววิคิตวาระจังคุมาตาโตอามันตยิ สัตตทาสาวเกสาสเนละเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัมปะละกะลุงสุตวาทาสันสะสาสนังวีตะละเคหิ ปักกามุงเนสังโลมันปิอัญชายุสัพเพวิทิตาสังคามาพยาติตายสันสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ